สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่แต้วคนสวย สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่แต้วคนสวย
ค่ะอ่ะร้องเพลงให้ยายแต้วดีกว่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะอวยพรวันเกิดให้ยายแต้วหน่อย
ขอให้ยายแต้วมีเงินเยอะนะคะ ขอให้แต้วมีความสุขนะคะ ขอให้ยายแต้วมีเงินเยอะ ขอให้ยายแต้วมีเงินเยอะนะคะ ขอให้ยายแต้วสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อะไรที่หนักก็วางมันลงบ้างนะคะ ขอให้เป็นปีที่เฮงๆรวยๆปังๆ และเป็นปีที่ดีตลอดไปนะคะ Happy Birthday ค่ะ รักแม่นะคะ รักยายแต้วไหม
รัก
แหมต้องเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
ค่ะ
อ่า สวัสดีก่อน บ๊ายบายแหละ
บ๊ายบาย
Happy birthday to you
ไปนั่งที่แล้วนะ
Happy birthday อะไรไม่ดีก็ขอให้ทิ้งซะ Happy birthday ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ Happy birthday ให้เธอมีสุขอย่าเจอเลยปัญหา
หลานตัวเองทำไม่จำไม่ได้หน้าตาเหมือนตากับยายเด้
อ่ะเรียกซิพี่เจ้าคนสวย
ยาย
โน
เรียกยายสิลูก
นี่ใครนี่ใครลูก
ยาย
เราไม่เข้าใจลูก
เก่งลูกเก่ง ยาย นี่ตา อันนั้นยาย
ควรทำไมเวลาคุยกันนอกรอบแล้วพี่แต้วคนสวยล่ะลูก
จ้าจ้า
ควรทำไมเวลาคุยกันนอกรอบแล้วพี่แต้วคนสวยล่ะลูก
จ้าจ้า
สวัสดีจ้านะทำไมทำไมทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะเอาขนมป่ะเอาขนมป่ะ
เป็นไงจ๊ะ
เรียกน้อง
ยายเต็มปากเต็มคำ
เรียกน้องแต้วทีน้องแต้วคนสวย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ในวาระดิถีวันนี้วันดีวันคล้ายวันเกิดวันที่แสนประเสริฐของแม่จ๋า พ่อจ๋าในฐานะ คนที่ ได้เข้ามารู้จัก ทำความรู้จักและก็ได้รับสิ่งดีๆที่แม่จ๋าให้นะครับผมมอบให้ ทั้ง ความรักความเป็นเพื่อน ความเป็นพี่น้องและก็ หลายๆอย่างก็ ขออนุญาตดลอ่า ขออนุญาตอาราธนาคุณพระ พระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงช่วยดลบันดาลประทานพร ขอให้แม่จ๋า มีแต่ความสุขความเจริญ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการ การงาน ที่ดีชีวิตที่ดีมีแต่ความสุขความทุกข์อย่าให้เจอ เดินทางไปไหนใกล้ๆประสบแต่ความสำเร็จความโชคดีมีชัย มีความสุข น่ารักแบบนี้ตลอดปีตลอดไปจ้ะ Happy birthday to you Love love.